สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Green Monitor นะคะทุกๆวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทาง เอ็น บี ที ค่ะคุณผู้ชมคะผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติเมื่อนำมาใส่สีสันลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชนเผ่าผนวกกับกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้ผ้าฝ้ายเครื่องแต่งกายสไตล์พื้นเมืองของกลุ่มฝ้ายเปลือกไม้อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่มากไปด้วยคุณค่าค่ะติดตามจากสารคดีนี้กันค่ะ
ผ้าฝ้ายเปลือกไม้บ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่ม ผ้าฝ้ายไร้สารเคมี งานปักมือของชนเผ่า ทั้งเผ่าว้า ลัวและกะเหรี่ยง นำมาออกแบบปรับรูปให้ทันสมัยที่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นชนเผ่า เครื่องแต่งกายสไตล์พื้นเมืองก้าวสู่ตลาด สินค้าร่วมสมัยได้อย่างลงตัว
ถ้าเราจะขายเฉพาะผ้าที่ไม่มีเรื่องราวของงานปักหรือว่างานภูมิปัญญาในเรื่องของงานปักมือหรือว่าทอมือลงไปหนึ่งมันทำให้ขายยากขึ้น สองคือเราอยากจะสร้างงานกับชุมชนให้คนอื่นมามีรายได้ร่วมกับเราด้วยก็เลยเอางานปักของแต่ละชาติพันธุ์เข้าไปใส่ในเสื้อหนึ่งผืนหรือว่าไปใส่ในกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการสร้างงานร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ เป็นการขยายงานสร้างรายได้ในชุมชนของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ความภาคภูมิใจในรากเหง้าและการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเป็นหลัก การผลิตผ้าฝ้าย เครื่องแต่งกายสไตล์พื้นเมือง งานปักของชาติพันธุ์ที่เต็มไปด้วยสีสันและบอกเล่าเรื่องบนผืนผ้า จึงต้องใส่ใจกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อดูแลสุขอนามัยของคนทำและคนใช้
ทุกวันนี้เราอยู่กับธรรมชาติก็อยากจะพึ่งพาตรงนี้ทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับสิ่งที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นของเราก็เลยเลือกที่จะย้อมสีธรรมชาติค่ะจะหลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของสารเคมีทุกชนิดเรารู้ว่าถ้าเราใช้ไปมันเป็นพิษทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งบริเวณใกล้ๆเราอะไรเงี้ยคนที่เอาไปใส่ก็เป็นพิษคนที่ทำงานร่วมกับเราก็เป็นพิษดังนั้นก็เลยเลือกตรงนี้
รางวัลตัว จี สีทอง Green Production จึงเป็นสิ่งที่ช่วยตอกย้ำและยืนยันว่า ผ้าฝ้ายเปลือกไม้บ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่ม เป็นแหล่งผลิตและเป็นศูนย์การเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี